ดูใครวันนี้ยายทอน เต็งเต็งเต็ง
กินหยังครับ
อ้าวเจออีกแล้ว ยายไม่ขายยังมาเนี่ย
มีมะเขือต้มมีมะแง้วมีผักบุ้ง
ซอยสื่อยังน้อที่นี่หมกทั่วต้มแล้ว นั่งรถไฟมาบ่มื่อนี้นั่งรถไฟมาบ่
นั่งรถไฟมาครับ
เอ้ย ผักลวกจิ้มแล้ว
อาจารย์ปู่
ผักตำลึงบ่ยาย
ตำลึงตัวนี้มาเที่ยว
มาจากบาท
10 บาท
เอาผักน้ำกินผักตำลึงนี่นะ
อ้าว
ซอยแค่นี้เด้อ
เอาตังทอนตอน มีตังทอนบ่ล่ะมีเหรียญ10
นี่คนรวยนะ
เออรวยอยู่ดอก
เป็นไงว่ามาจากมือเนี่ยว่าเห็นจากมือเนี่ย
หมู่บ้านบ่ได้มาวันพระ
วันพระหยุดเฮ็ดบุญทำบุญบ่
จ้า
อ๋อ
ขอบใจครับ
คนใจบุญเนาะ นั่งรถไฟมาจากอุทุมพรบ่
ครับผม
แค่โมงหมดเนี่ยเที่ยงก็หมดแล้วมั้ง
บ่ทันหูแล้ว
ใครว่างๆมาอุดหนุนยายเนอะ
อยู่ดีแท็กนี่เด้อ
อุดหนุนยายทอน ฮะ
นั่งอยู่ดีแท็กนี่ก่อน
ดีแท็กนั่งเต้ามีแห้งว่ะ
<laughs> นั่งเกี่ยวหมาก
นั่งเคี่ยวหมากกันไม่ได้เคี่ยวหมากเห็นกันว่าเป็นนะยายเนาะ
บ่
<laughs> แซ่บบ่เคี่ยวหมากอ่ะ
แซ่บอยู่
เอ้ยขาดบ่ได้เนาะ
กันบ่แซ่บบ่เกี่ยวดอกแม่ก็ซื้อเกี่ยว
บ่เคี่ยวบ่มีงานแรงเห็นงานเนี่ยเนาะ
แม่น
เอ้ย
ออกไปส่งหน้าหมู่บ้านนี่โอ้ย
ปานแม่อยู่บ้านคือกันเนี่ย <laughs> งานบ้านเขาแล้วหรอบ่
บ่ลูกเขาบ่ทันได้หว่านดอก
ไม่ได้บ้านให้ ฮะ
ลูกเขาเฮ็ดเขาบ่ทันได้หว่านบ่ทันได้โหดได้ไถอยู่
บ่
มันปลูกหญ้าหลาย
เอ้ยบ่ฟ้าววานบ่ขึ้นเด้อ
กินหยังล่ะ
อ๋อ
โอ้ยมันบ่เคยได้เฮ็ดง่ายดอกมีแต่เดือน8เดือน9พุ่นมันหว่าน
บ่ บ่ เฮ็ดซ่าเนาะ
เฮ็ดซาติ
เฮ็ดหน้าดำบ่
หน้าหว่านนี่ล่ะมันหากบ่ได้หว่านง่ายนะเขาดอก
ไม่ บ่
กินบ่เบิดดอกเขาน่ะ
เออ
เฮ็ดที่หาอะไรก็กินบ่เบิดดอก
แม่น บ่เฮ็ดขายเนาะเออดีดีดีเฮ็ดขายก็บ่ไหว
บ่ได้ขาย นี่บ่ทันได้กินข้าวปีบางหนึ่งไหน
เออ
กินข้าวแต่ปีพุ่นอยู่นี่
ครับ
ว่าสิให้มันสีเอาผักไปให้หลานกรุงเทพอยู่
อ๋อเออ
บอก ลูกสาวคนใหญ่ว่ามาไปกินซอยน้องไง
ครับ
ข้าวเก่าไปกินซอยมันแน่มันเบิดอ่ะ
อ๋อ
มันอันนี้เนี่ยมันบ่ได้ขายจักเถื่อ
อืม
กินแม่งบ่ครับ กินแน่ครับอยากขายครับ
<laughs> เห็นไหม ฝากมาซื้อเนาะ
มาซื้อในเด้อนี่อยากขายเด้ง
เอออยากขายอ่ะเนี่ยเอามาหลายผักบุ้งก็มี
ผักขาก็มีผักกระเด้าก็มี
บัวก็มี ถั่วก็มี
ตัวส้มก็มี
มะแง้วก็มี
เออ
ยังทอดอ่ะยาย
ผักสะอมผักขา
อ๋อ กินข้าวหลามเนาะ ไปเลยเด้อเฮ็ดงานกัน
จ้าโชคดีครับ
ครับ